ถุงละ 20 บาทค่ะ
หวาย
จ้า ถุงละ 20 บาทค่ะๆ
ใหม่
20 บาท 20 บาทจ้ะ
ใหม่ๆ ใหม่ๆ หวายใหม่ๆ จากฝั่งลาว คนมา 10 ล้อนี่พี่น้อง 10 ล้อ 10 ล้อหนึ่งเลย ใหม่ๆ พี่น้อง หวาย มาจากฝั่งลาว น้ำท่วมบ่จักพี่น้อง น้ำท่วม อ่
อนเลย
สินค้า
มีไหนแม่ค่ะ กำลังเก็บรอบสอง
ครับ แตงก็มีพี่น้อง
แตงไหมคะ
แตงก็มีถุงละ 20 บาท ป๊าด บักอย่างหลายเลย
ปลูกเองนะคะ ปลอดสาร
เอาปานใดของปลอดสารพร้อม 20 บาท พายเซ่ ผลหน่อไม้ก็หลาย เผาเรียบร้อย หวายก็เยอะ โอ้ หลายหลายหลาย สินค้า ตลาดลานดอกจันมีครบ สาวน้อย สาวน้อยเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้ายก็มีพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งบ่ลูก แม่นบ่ เห็ดเผิ้งบ่
อันนี้บัก
เห็ดเผิ้ง อันนี้บักข้อ
อันนี้เห็ดเผาะ อันนั้นเห็ด
อ๋อ อันนี้เห็ดไข่ตัวเนี้ย เห็ดไข่
อันนั้น
เห็ดเผาะน้ำตาล อันนี้กิโล ตัวละ 2 บาท จิโปม จิโปมครับ จิโปม
50 ตัว 100 อันนี้
50 ตัว 100
100 กว่าตัว
100 ตัว 200 โอ้ย ของแท้
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ของหายาก <laughs> สาวฝั่งโขงเว้าไทยได้ตัวเนี่ย <laughs> ผู้สาวน้อยเว้าไทยได้เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ